สวัสดีครับ ผมอภิชาติครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการสมัครโดยการใช้ลิงก์สมัครออนไลน์ครับ ปกติลิงก์ออนไลน์ในเรื่องของการสมัครจะไม่มีการเซ็นผ่านช่องทางออนไลน์ แต่วันนี้นะครับทางระบบได้จัดทำลิงก์ออนไลน์ในการสมัครที่สามารถเขียนเอกสารสมัครและเซ็นผ่านออนไลน์ได้ แล้วสามารถส่งเข้าบริษัทพร้อมเอกสารใบเสร็จที่โอนเข้าบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ 200 บาท และส่งเรื่องสมัครเข้าบริษัทได้นะครับ มาดูกันนะครับ เราคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ เราเลือกลิงก์เข้าไปตามลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับ พอเลือกเข้าไปแล้วจะพบแบบฟอร์มการสมัครออนไลน์ ตรงข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ผมจะลองกรอกให้ดูนะครับ ว่าในขั้นตอนการกรอกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ ข้อมูลส่วนตัวมาเลือกนะครับ ส่วนตัวผมใช้นายครับ ใส่ชื่อของเราไปนะครับ ตรงนี้ผมใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงผมไปครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็เลือก slash นะครับ ตรงช่องปีเกิดเป็นคริสตศักราช เลือกไปครับ พี่ๆลองดูนะครับ ตรงส่วนที่เลือกจะเป็นช่องที่เป็นดาวสีแดงด้านบนนะครับ ตรงนี้เราต้องกรอกนะครับ เราใส่หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักเข้าไปนะครับ สถานที่ปัจจุบันที่สามารถติดต่อเราก็ตามบัตรประชาชนเราเข้าไปได้เลยครับ ผมจะเลือกนะครับ สังเกตนะครับ ดูตัวเลขที่จะมีช่องตรงด้านบนนะครับ จะมีดาวอยู่สีแดงๆ ตัวนี้เราใส่ให้ครบครับ เป็นช่องที่สำคัญ ช่องเบอร์โทรเราก็ใส่ไปนะครับ ตามเบอร์ที่สามารถติดต่อได้ เลื่อนลงมาครับก็จะเป็นในช่องของอีเมล ก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ สถานภาพนะครับ โสด สมรส หย่าร้าง ถ้าเลือกโสดด้านล่างก็ไม่ต้องใส่อะไรไปครับ ถ้าสมรสเราก็ใส่ชื่อคู่สมรสเราไป ถ้าหย่าร้างเราก็ไม่ต้องใส่อะไรไปครับ ตัวนี้ผมเลือกโสดครับ ข้อมูลธนาคาร ในส่วนตรงนี้เรามีข้อมูลธนาคารของเรา ถ้าเกิดว่าเรายังไม่สะดวกกรอกข้อมูลตรงส่วนธนาคารตรงนี้เข้าไป ก็ผ่านได้ครับ แต่ถ้าเรามีข้อมูลธนาคารตอนที่เราส่งข้อมูลเข้าไป ข้อมูลธนาคารตรงนี้ ถ้าเรายังไม่สะดวกส่งข้อมูลเข้าไป เราก็ไม่ต้องพิมพ์เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเรามีหมายเลขบัญชี เราก็พร้อมกับแนบหน้าบุ๊กแบงก์ของธนาคารที่เรากรอกเข้ามาด้วย ดูต่อครับ ชื่อผู้รับผลประโยชน์ในส่วนนี้ ชื่อภรรยา บุคคลในครอบครัวที่เป็นพ่อแม่พี่น้อง หรือบุตรของเรานะครับ บุคคลในครอบครัว ตรงนี้กรอกเข้าไป พร้อมกับหมายเลขบัตรประชาชน ใบอนุญาตนายหน้าถ้ามีก็กรอกข้อมูลเข้าไปครับ ถ้ามีใบอนุญาตให้ใส่ใบอนุญาตเลขที่พร้อมวันหมดอายุตามตารางไปได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีให้เลือกว่าไม่มีสำหรับเอกสารสามารถส่งให้เจ้าหน้าที่ผ่าน LINE TIDNAJA ได้หรือส่งอีเมลเข้ามาได้ครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างก็ได้ครับ 089-933-3830 ครับ หลังจากเลือกข้อมูลการกรอกใบสมัครหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกตรงที่การสมัครจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อการส่งเอกสารครบโปรดอ่านเงื่อนไขและกฎระเบียบการสมัคร เอกสารในการสมัครก็จะมีบัตรประชาชน บัตรประชาชนก็เซ็นเข้ามาตามนี้ได้เลยครับสำเนาถูกต้องเพื่อสมัครศรีกรุงโบรกเกอร์เท่านั้น และเอกสารการโอนเงินเข้าบริษัท 200 บาท แนบเข้ามาด้วยครับ หลังจากนั้นกดบันทึกข้อมูลใบสมัครออนไลน์เพื่อที่จะเซ็นเอกสารนะครับ ก็เซ็นเอกสารออนไลน์ได้เลยครับ ผมจะเซ็นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเซ็นแล้วมันพลาด หรือว่ามันไม่ชัดเจนนะครับ เราก็กดล้างก็จะสามารถเซ็นอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ครับ ถ้าลายเซ็นเราโอเคแล้ว เราก็กดที่บันทึกลายมือ หลังจากที่กดส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว ผมได้รับข้อมูลแล้วผมจะรีบติดต่อกลับทันทีครับ หรือถ้าติดต่อหรือมีปัญหาสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรมาที่เบอร์ผมได้ครับ คุณอภิชาติ 081-447-4008 ครับ หรือคุณพรนิภาครับ 089-933-3830 หลังจากนี้ครับ การสมัครก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ อย่าลืมกรอกข้อมูลกันเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ